บริเวณพุ่นเป็นน้ำลึกนะคะเพื่อนๆจ้าพุ่นบริเวณพุ่น ที่เพิ่นอยู่กันอยู่พุ่นประมาณสามลำ แต่มันเป็นเนื้อที่มันเป็นน้ำลึกจ้ะเพื่อนๆยายน้อยไปบ่ทันได้ดอกให้น้ำลดลงอีกจักหน่อยยายน้อยถึงจะไปได้ ตอนนี้ก็คงต้องหากินบริเวณแถวๆนี้แหละไปก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ ว่าแถวนี้ก็ ถามว่าน้ำลึกไหมก็น้ำลึกพอกระเทิน ยายน้อยก็พออยู่ได้อยู่อยู่ได้ทุกวันแหละเข้ามาทุกมื้อก็มาจับจองพื้นที่บริเวณนี้แหละพี่น้องเพราะว่าหมองนี้มันเป็น พื้นที่หน้าน้ำกว้างยายน้อยก็มาหมองนี่ ก็บ่เคยพลาดนะคะ ก็พอได้กินอยู่จ้ะ มือปลามันแล่นก็อาจจะได้หลาย เพราะมันเป็น เอิ้นว่าหยังวังป่าพี่น้องแถวเนี่ย ใช่หมดแหละ เมื่อก่อนก็ถูกปลาดีๆนะคะแถวนี้เพราะว่ายายน้อยก็หากินตั้งแต่ เขากักเก็บเริ่มกักเก็บน้ำปีแรกๆพุ่นละพี่น้องเอ้ยตั้งแต่พศ ไม่แน่ใจว่าห้าหกหรือ ห้าห้าสามห้าสี่ห้าสิบห้าบ่ห้าสี่หรือห้าห้านี่แหละพี่น้อง ที่เขาเก็บน้ำเยอะ ห้าหกฮอดห้าหกนี่แหละยายน้อยก็จำบ่ได้ว่าเขาเริ่มต้น กักเก็บน้ำปีใด รู้แต่ว่าปีห้าสี่ ห้าสามห้าสี่ห้าสี่หรือห้าห้าเนี่ยยายน้อยลงน้ำก็เขาก็เริ่มกักน้ำแล้ว เอาละค่ะจอดแถวนี้แล้วเพื่อนๆจ้ะ จับจองเตรียมตัวจอดจ้ะเพื่อนๆจอดก่อนนะคะ เงียบมิดสลีบ่บาดนี่ ปะ จอดแล้วก็เอาจอลง วันนี้ไม่มีลมนะคะเพื่อนๆลมยังไม่ทันมา แต่ว่าก็ต้อง เดี๋ยว แก้ผ้าก่อน มัดผ้ามาเอาแก้มือเดียวจะแก้ได้บนบาทนี่ อืมเนาะ สะดุ้งก็ตั้งแต่พร้อมเคียนผลพี่น้องเอ้ยผุ <laughs> ขาดหลายป้องหลายหูแล้ว กว่าจะได้ลงกว่าจะลงไล่ก็ต้องแต่งก่อนพี่น้องเอ้ยแต่งหยังวะติ ต้องอหยังก็ต้องเย็บผ้าก่อนทุกมือเลยบ่เย็บก็บ่ได้มันมีแต่รอยรั่ว นี่ก็มีสมอด้วยนะคะสมอป้องกันการปลิว อุ้ย อืม อ้าวลึกนี่หว่าโอ้พอดีถึงพื้นอยู่เดี๋ยวค่อยปรับลงระดับลงใหม่ เอาไปจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเอาสะดุ้งลงกันก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวยายน้อยขออนุญาต ปิดการแสดงไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวโทรศัพท์จะตกน้ำจ้า สวัสดีตอนสายๆนะคะเพื่อนๆแล้วแล้วก็เหมือนเดิมเมื่อนี้ก็ได้สำหรับยายน้อยนะคะ ว่าได้ไปให้ไปสวนน้ำเขาดอกเพื่อนๆช่วงนี้มันแรงฝนบ่ตกเมื่อวานก็ทำทรงว่าจะตกกับบ่ตกนะคะมีแต่ลม ลมอย่างรุนแรงพี่น้องจ๋า ออกมาหนาหน้าเหมือนเดิมเพื่อนๆจ๋านี่เลย หาอยู่หากินตามวิถีของยายน้อยนี่แหละเพื่อนๆจ๋าออกมาสวยๆก็ได้ไปละละหนึ่งแต้ม แต้มนี้น่าจะโลสาม โตพอรุ่นรุ่นยุโตพอรุ่นยุจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ปลาก็ได้แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศแดดแจ่มปลากระบ้อนดีๆดอกพี่น้องแต่ว่าสิถืกบ่ถืกอันนี้มาลุ้นกันอีกเที่ยนึงละจ้ะ มันยังสรุปบ่ทันได้ สรุปได้ก็คือภาคบ่ายจะได้ตัวเยอะหรือจะได้ตัวน้อย ก็นี่เลยจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้เพื่อนๆร่วมสนามก็บ่ใครมีหลายปานใดดอกเพื่อนๆก็มีแน่อยู่แต่ว่าอยู่ป่าปลายพูนไกลๆพุ่นนะพี่น้องจ้า เดี๋ยวยายน้อยเบิ่งอาการก่อนถ้าอาการบ่ใครเวิร์กเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าทางใดถืกดี ถ้าบ่ถืกก็จะได้ขยับขยายไปหาเพื่อน ตอนนี้ยายน้อยก็อยู่มุมนี้อยู่คนเดียว เหมือนเดิมที่เดิมไม่ได้หนีไปไหน นี่เลยแต่ว่าขยับขึ้นมาจากหมองเก้าน้อยนึงพี่น้องจ้านี่ ก็มีเขามาทำงาน อยู่ถึงฟังนี่ขาหญ้ามันหมังฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดเปรี้ยงนะคะ แต่ว่าก็ทำงานได้อยู่เพราะมันมีลม ยายน้อยก็ออกมานี่ละ เลาะเบิ้งพี่น้องจ้านี่ เลาะเบิ้งแพยายน้อยดิ้นดุงดิ้งดุงดิ้งอยู่เรือก็แล่นไกลไปไกลมาหลายลำแล้วนะคะเพื่อนๆจ้านี่ ยายน้อยก็บ่ได้ตั้งกล้องให้เบิ้งตอนยก ส่วนมากก็บ่ค่อยถืกดอกพี่น้องมันถืกห่างๆห่างถึงห่างมากพี่น้องจ้าปลาแต่ละมือก็ได้ ไปจ้า เดี๋ยวไปยกเบิ่งกันกัน จะมีโตหรือบ่มีโตนะคะเพื่อนๆ ไปแล้ว ไอ้สาม ไป หลากหลายอาชีพนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือหนึ่งอาชีพ หากุ้งหาหอย ว่าแต่ขยันบ่อดพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาก็ได้ ถ้าขยันไม่อดตายนะจ๊ะบ้านเรา มีหมองหาอยู่หากินหลาย แต่ว่า ขยันหาบ่เท่านั้นเอง พี่น้อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพของเรา เมื่อก่อนยายน้อยก็หาน้ำเขานี่แหละแต่ตอนนี้ ไม่มีคู่ซ้อม ก็เลยไม่ได้ออกหาน้ำเขาพี่น้องเอ้ยเอาละหากินไป สัมพังแบบนี้ไปสากอนพี่น้องเอ้ยนี่ ไปละรีบๆ